นี่คือการ์ดสุดพิเศษครับของมาราโดน่าจากทางร้าน The Cardster ครับซึ่งเป็นการ์ดใบเดียวในโลกนะครับ โดยมีชื่อรุ่นว่า 2019 Panini National Convention Legends Autograph HyperPlaid Diego Maradona ครับซึ่งไอความหายากของการ์ดใบนี้นะครับจะปรากฏตัวในงานระดับโลกเท่านั้นครับอย่างเช่นในงาน The National ครับซึ่งเป็นงานการ์ดระดับโลกนานาชาตินะครับที่เคยเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาในปี 2019 ความพิเศษของการ์ดใบนี้นะครับ นอกจากมีใบเดียวในโลกแล้วยังอยู่ที่ลายเซ็นของมาราโดน่าครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่หาลายเซ็นบนการ์ดยากมากๆนอกจากนี้นะครับยังได้รับการรับรองจากบริษัทเกรดการ์ดระดับโลกอย่าง Beckett โดยได้คะแนนความสมบูรณ์แบบของตัวการ์ดอยู่ที่ 9.5 คะแนนครับและคะแนนลายเซ็นอยู่ที่ 10 คะแนนเต็มครับสำหรับแฟนบอลนะครับถ้าใครสนใจ หรืออยากจะครอบครองการ์ดใบนี้ครับทางร้าน The Cardster เนี่ยเขาแปะป้ายไว้ในราคา 150,000 บาทครับซึ่งถือว่าเป็นโอกาสพิเศษอย่างมากครับในการครอบครองการ์ดลายเซ็นใบเดียวในโลก ของตำนานอย่างดิเอโก้ มาราโดน่าหรือถ้าใครอยากจะเริ่มต้นนะฮะเข้าสู่วงการสะสมการ์ดฟุตบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดลายเซ็นการ์ดชิ้นส่วนเสื้อการ์ด limited ใบ run หรือว่าจะเริ่มต้นจากใบ base ธรรมดาก็ได้ครับชอบนักเตะคนไหนรักทีมไหนสามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ร้าน The Cardster ได้เลยนะครับทีมงานเนี่ยเขาใจดีครับ พร้อมให้คำแนะนำพร้อมป้ายยา แล้วก็ช่วยให้คำปรึกษาให้กับทุกคนนะครับซึ่งหน้าร้านของ The Cardster นะครับอยู่ที่ เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กชั้น 5 ห้อง A516 นะครับคิดถึงการ์ดกีฬาคิดถึง The Cardster ครับ